ครับซึ่งแท้งน้ำใบนี้ เคยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ เมื่อหลายปีก่อนนู้นตอนนี้
เอสจี
ตอนนี้
ช่วยไทยแรง
แผ่นแผงมันเสียไปแล้วเนาะก็เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ทิ้งไว้ตรงนี้ก็กลัวว่าจะผุพังเนื่องจาก โดนแดดเผาทุกวัน เลยจะย้าย ไป ไว้ด้านใน ไปไว้ด้านในนู้นเพื่อสำรองไว้ เพื่อสำรองเตรียมการไว้ใช้น้ำในฤดูแล้ง ฤดูแล้งน้ำน้ำของเรามี
เลย
ถังเดียวสองพันลิตรกลัวว่าจะ กลัวว่า จะไม่พอใช้ในช่วงกรณี
ยอดเกียงแล้ว
หน้าแล้งตอนนี้ก็เลยใช้ เอาทางนี้ไปสำรองไว้ช่วย สำรองสำรองไว้ เพื่อป้องกันเนาะเตรียมไว้ก่อนดีกันป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ทันเนาะ นั้นก็เดี๋ยวเตรียมสำรองตัวนี้ไว้ เพื่อรักษาถังน้ำด้วยไม่ให้มัน ผุพังโดยเปล่าประโยชน์ ครับวันนี้ก็ช่วยกันเนาะพระอาจารย์ยอด ช่างสุพรรณช่างสุพรรณอยู่ข้างบนนู้น วันนี้นายยันไม่ได้มานายยันไปทำงาน ทำงาน ดูแลเรื่องโรงงานทำไม้ <laughs> หลวงปู่ก็เลยช่วยกันตรงนี้สามสามสาม
เดี๋ยวพอย้อนนี้ก่อนเด้อ
สามแรง
ไกล ถอยก่อนมาครับเดี๋ยวนะตกเสร็จ
เดี๋ยวจะเอาแท่งนี้ลงใช้วิธี
ที่ไหน
หย่อนเชือกลงมา
ย้อนแจ้งบ่
ตีตีอันนั้นมันลอกกอตีน แล้วยอด
ล็อกหมดอะ
เขาเจียมลอกแล้วแหละ
เออ
เออรวมเจอรวมปึ้งนะ
เพิ่งเพิ่ง
จะทำไปกับผมเลยนะเนี่ย จะได้ดี
เปล่าก็เปล่าลงอ่ะ
เชือกเชือกมันยาวแค่ไหนมัน
เอาผมน้อยเนาะ
ไม่ให้มันถึงพื้นไม่ให้มันถึงพื้นนะ ไม่ให้เชือก ให้เชือกมันตึงๆไม่ให้มันถึงพื้นเอาพอพอพอแล้ว เดี๋ยวบัวมันรุด
เดี๋ยวไปมาตั้งหลุมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เลย
นี่ละ พอก่อน ก็ดี ไม่ได้นะ โอเคนี่นะ โอ้โห
ลงค่อยๆลงนะถ้าลงแรงมันจะแตก <laughs> ต้องใช้ ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ที่ผมตีต่างสองสอง เออมันตีทันนะโอเคแล้ว เออมันพักแห้งกันนะโอเคอยู่ เอากับปล่อยเจ็บแล้วก็ได้ เอาเอาอย่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะผมปล่อยไก่ไม้ลงแล้ว นี่สบายละ นี่ไปพักแห้งกันหน่อยพี่
โอเค
ลงมาด้วยความปลอดภัย เดี๋ยวเอาไปไว้ใช้ข้างใน ข้างใกล้กุฏิศาลานู้นนะครับ ครับเดี๋ยวขนย้ายไปละ ขนย้ายไปไว้ทางโน้น หมุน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 ไปหันหวนไม้เนี่ย รวมแรงแข็งขันสามัคคีหันหน้าคนละทาง <laughs> เดินไป ตามถนน ที่มี
เขาอยากเดินมาให้ได้ก่อน เอาให้
ซ้ายซ้าย
โอ้ไป ปึ๊บ
ครับตอนนี้ก็ย้ายลงมาแล้วเนาะ ก็คงจะต้องวางกับพื้น <laughs> เพราะโครงเหล็ก โครงเหล็กผุแล้ว ถ้าเราจะทำโครงเหล็กขึ้นไปก็ต้อง ต้องจ้าง จ้างช่างซื้ออุปกรณ์ก็ต้องที่จริงถ้าสูงขึ้นไปก็ดีน้ำจะได้ใช้หลายแรงแล้วจะต่อจากต่อจากน้ำตรงนี้ท่อนี้ครับขึ้นไปเก็บไว้บนนั้นในนั้น ถ้าอยู่ข้างล่างนี้ก็ใช้ได้แต่น้ำจะไม่ไหลแรงเพราะมันพื้นมันต่ำ ระดับน้ำต่ำก็ แต่ก็พอประทังไปก่อนได้นะ หรือถ้าถ้าโอกาสหน้ามีงบมีปัจจัยค่อย ทำขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ ต่อต่อแท่ง <laughs> ต่อโครงขึ้นไปสูงสัก สองเมตรหรือสามเมตรก็ได้เนาะครับ ต้องรอโอกาสต่อไปเนาะถ้าทำก็ต้องใช้งบเดี๋ยวรอถ้ามีเราค่อยทำเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไว้ ทำความสะอาดล้างเสร็จแล้วก็จะ จับตั้ง แล้วก็ต่อน้ำเข้าไปไว้ใช้ เพราะหน้าแล้งเนี่ยทุกปีมันก็จะแล้ง มันจะมี หน้าแล้งหน้าแล้งแล้งหน้าฝนน้ำท่วม <laughs> หน้าหนาวก็หนาวจะมีอย่างเงี้ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ ที่ผ่านมามันก็น้ำไม่พอใช้แล้วก็ทุกครั้งก็ ประหยัดเอาแต่ตอนปีนี้มีภาพมาอยู่หลายรูปก็คงน้ำคงจะต้องใช้เยอะ ทั้งน้ำทั้ง ทั้งเมียวทั้งไก่ และ พืชรดพืชรดต้นไม้ด้วยครับ ก็คงต้องใช้น้ำเยอะ ต้องเก็บน้ำไว้ก่อนนะครับก็ขอยุติไว้ที่นี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ ไม่มีตามหลวงปู่มาตลอดเลยพี่น้องบุญสม บุญสม บุญสมน้องกระดิ่งเป็นฝุ่นมาแล้วเนี่ย เป็นฝุ่นมาเป็นฝุ่นมาแล้ว บุญสมบุญสมบุญสม บุญทอง บุญทองอันนี้เท้าเล็ก เท้าเล็กบุญทองบุญสม นี่บุญส่ง นี่ลายหางม้วน ตำเล็กตาหวานมาตามหลวงปู่มาก็หมดเลย ครับก็ เด็กๆเขาก็ มีความรักมีความผูกพันนะไปไหนก็ไปด้วยกัน สาธุสาธุ